เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอวดลุคแซ่บเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงสาวอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวดีสองชั้นด้วยล่ะค่ะเพราะว่าได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างยิวฉัตรมงคลและก็ได้ประกาศว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกอยู่ ซึ่งเพศของลูกนั้นก็ยังคงเป็นที่ลุ้นของแฟนๆว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเป็นเพศหญิง ซึ่งตอนนี้หลายคนก็กำลังคิดว่าจะเป็นผู้หญิงเพราะคุณแม่ดูเปล่งปลั่งและดูสวยขึ้นล่าสุดคุณแม่เจนนี่ก็ได้ออกมาอวดลุคสุดแซ่บเพราะมาในชุดเสื้อตัวจิ๋วงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยล่ะค่ะว่าคุณแม่แซ่บมากและรู้สึกว่าช่วงนี้จะแซ่บเป็นพิเศษเลย ซึ่งการที่สวยเปล่งปลั่งและชอบแต่งตัวแบบนี้ก็ทำเอาแฟนๆหลายคนแห่ทายเพศลูกว่าน่าจะเป็นลูกสาวแน่นอน เอาเป็นว่าจะได้ลูกสาวเหมือนที่แฟนๆหลายคนทายกันไหมก็คงต้องรอติดตามกันค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ